ช่วงนี้แนะนำให้งดทำสวยนะคะ งดทำศัลยกรรมไว้ก่อนนะคะ ซึ่งคลินิกนะคะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะคะ คือจะบอกว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะเดินถอยหลังนะคะ เรียกว่าดาวศุกร์เนี่ยคือเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของสวยๆงามๆความสวยความงามนะคะพอดาวศุกร์โคจรถอยหลังพักองศาเนี่ยนะคะแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณทำสวยในช่วงนี้มันอาจจะมีโอกาสที่จะเกิดการผิดพลาดนะคะ เกิดขึ้นได้อะดังนั้นนะคะ ก็เลยแนะนำว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป ผ่าตัดหรือว่าทำสวยใดๆนะคะ เพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ไม่ถูกใจเออทำมาแล้วเนี่ยมันไม่ถูกใจ มันอาจจะไม่ได้แบบผิดพลาดแบบอย่างหนักอ่าแบบประมาณว่าถึงกับโหลืมผ้าก๊อซไว้ในแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันอาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ทำออกมาแล้วอ่ะมันมันไม่ได้สวยตามที่เราคาดหวังไว้ตามที่เราต้องการอ่ามันอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็อาจจะพักไว้ก่อน แต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบจะซื้อคอร์สไว้ก่อนไม่มีปัญหานะคะอืม ซื้อคอร์สไว้ก่อนหรือว่า นัดทำสวยไว้ก่อนก็คือนัดไว้ก่อนแต่ไม่ใช่ว่าไปทำในช่วงนี้ก็คือในช่วงวันที่สองถึงยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้ก็คืออันนี้ก็คือจะไม่แนะนำให้ทำนะคะ ก็คือผ่านช่วงนี้ไปก่อนเนาะ ค่อยแบบนัดวันทำคือนัดนัดวันทำได้ในช่วงนี้แต่ก็คือให้นัดวันที่หลังจากยี่สิบเจ็ดมีนาคมเนี่ยเป็นต้นไปโอเคไหมคะมันถึงจะแบบเออไปทำแล้วเนี่ยครั้งเดียวจบอ่ะทำแล้วก็แบบเออรู้รู้สึกดีแล้วก็แบบ happy เออทำออกมาแล้วแบบสวยถูกใจเป๊ะเลยนะคะ ส่วนใครที่แบบเป็นงานแก้ บางคนนะคะที่แบบจะแก้จมูกแก้ตาแก้ปากอะไรใดๆก็ตามนะคะ ช่วงนี้อาจอาจจะแก้ได้นะคะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะแบบจะไปแก้งานเก่านะคะ ที่แบบมันไม่สวยช่วงนี้ก็อาจจะกลับไปแก้แต่ว่า ถามว่าแก้แล้วเนี่ยในช่วงนี้มันจะทำให้มันดีขึ้นสวยขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมก็อาจจะอาจจะยังไม่ได้ถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การที่แบบไปแก้จุดเดิมอะนะคะที่ที่มันค้างไว้ที่มันไม่สวยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้แบบแก้แล้วถูกใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ซื้อคอร์สไว้ก่อนแล้วค่อยไปทำทีหลังโอเคไหม